เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะแนะนำ CB หรือว่ากองหลังกันบ้างดีกว่านะครับผมกับ TOP 10 อันดับ CB Meta ปัจจุบันนะฮะปราการด่านสุดท้ายเกมรับแน่นทุกตัว patch ใหม่เนี่ยใช้ได้ไปอีกเป็นเดือนๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าโอเวอร์จะอัปเดตเข้ามาเนาะแต่ตัวที่คัดไว้ให้เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวนะครับผมไม่ต้องได้เปลี่ยนบ่อยเลยนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอันดับที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันครับผมนะ patch นี้เนี่ยต้องยกให้โลลองบองจริงๆนะฮะของแท้ของดีเลยส่วนสูงได้มีความคล่องตัวสูงนะผมแถมมี speed ที่จัดจ้านรวมไปถึงการตั้งรับที่สุดยอดเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโลลองบองนะฮะฝีเท้า100นะผมการยิง72การส่งบอล93ยังบอล97นะฮะตั้งรับ118แล้วก็สภาพร่างกาย105ส่วนสูง192เซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น35เนาะหลอดพลังงานให้มาที่4ดาวครึ่งนะผม work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะมีแค่กระดกบอลขึ้นวิ่งโลลองบองเนี่ยเป็นตัวที่เติมเกมสูงนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะสไตล์พุ่งชนนะครับผมคล้ายๆกับลูซิโออะไรประมาณนี้แนะนำให้ซื้อได้เลยแต่ว่ามันไม่ได้แบบเติมสูงทะเลอร์ทาร่านะครับผมแล้วก็จังหวะการเข้าบอลหรือว่า AI เนี่ยดีกว่าลูซิโออันนี้ผมกล้าบอกเลยนะครับผมนะดีกว่าลูซิโอนะฮะแล้วก็ทางด้านของตัว 99 ปัจจุบันก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีงบในการซื้อตัว over 105 หรือว่าลากบอลลงดอนเนี่ยนะครับผมนะแนะนำให้ซื้อตัว 99 มาใช้งาน patch ปัจจุบันนะครับผมเม็ดส้ม train ให้มันตันเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้นะฮะตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับที่ 1 ไปเนาะข้อเสียของโลลองบองเนี่ยคล้ายๆกับซาลิบาเลยก็คือคุณสมบัติพิเศษมันน้อยนะครับผมหรือว่าไม่มีเลยนั่นแหละนะฮะแต่ไปใช้จริงนี่แม่งโคตรเก่งนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาอันดับที่2นะครับผมลิโอเฟอร์ดินานด์ตัวนี้ยกให้เป็นอันดับที่2นะฮะปัจจุบันนี้ก็ถือว่าตึงอยู่มีทั้ง speed นะครับผมการตั้งรับและสภาพร่างกายถือว่าดีมากๆเลยฝีเท้ามาที่ 103 เนาะการยิง 53 การส่งบอล 77 เลี้ยงบอล 90 การตั้งรับมาที่ 115 สภาพร่างกาย 114 ส่วนสูง 189 เท้าที่ถนัดเป็น 35 นะครับผมตัวนี้ให้หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งเลยนะฮะ work rate เป็นปานกลางสูงนะผมมีคึงบอลเนทแทคเกิลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมทุกครั้งที่ได้รับการเตะมุมเนาะทางด้านของลิโอเฟอร์ดินานด์จะ ไปทำการโหม่งนะครับผมนะก็โหม่งได้บ่อยอยู่ในโหมด Manager นี่ของผมใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะถือว่าโหม่งได้โหม่งดีเลยนะครับผมเวลาเพื่อนได้รับการเตะมุมเนาะนี่ใช้งานอยู่ยืนคู่กับทางด้านของยับสตัมก็ได้นะฮะหรือว่าจะยืนคู่กับลูซิโอก็ได้นะครับผมนะแต่มันจะเป็นตัวที่เติมสูงนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบว่าวิ่งชนนะสายเข้าปะทะแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมแต่บางครั้งบางทีมันก็จะมีเข้าพวดบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นธรรมดาของนักเตะสายวิ่งชนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เก่งทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head เลยเนาะตัวต่อมาอันดับที่3เวอร์จิลฟานไดนะครับผมนะตัวนี้ต้องยกให้เขาเลยนะฮะอันดับที่3เนาะ เดี๋ยวตัว Over 107 จะอัปเดตเข้ามานะครับอีก 2 วันที่จะถึงนี้หรือว่าวันที่ 21 นะฮะวันอังคารที่จะถึงนี้เนาะเดี๋ยวก็รอดูกันว่า Team of the Year เนี่ย Over จะมาที่เท่าไหร่นะฮะ speed เอยการตั้งรับเอยสภาพร่างกายเอยนะครับผมจะเป็นยังไงนะผมต้องรอลุ้น แต่ร่างนี้ก็เก่งแล้วนะร่างบอลลงดอนนะครับผมฟานไดนี่แม่งมาหลายร่างเก่งทุกร่างเลยนะคนดูนะมาทุกปีนะฮะฮาโลวีนก็มีอะไรก็มีนะครับผมตัวนี้ ฝีเท้ามาที่ 100เนาะการยิง 64 การส่งบอล 82 เลี้ยงบอล 93 ตั้งรับ 111 นะครับผมสภาพร่างกายนี่ถือว่าเยอะมากๆเลย 116 นะเสียบอลยากชิบหายวายป่วงเลยนะสำหรับตัวนี้ ส่วนสูง 193 เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 4 ดาวนะครับผมนะแต่ใช้งานได้ 90 นาทีเต็มสบายๆเลย work rate เป็นปานกลางสูง เวอร์จิลฟานไดเนี่ย AI ฉลาดนะครับผมสไตล์คล้ายๆกับทางด้านของ มาดินี่นะครับผมนะตัวเก่าเลยตัวทีมทางด้านของ Ultimate เลยนะครับผมนะ UTOTS นั่นแหละนะครับผมคือถ้าเพื่อนเติมสูงฟานไดจะไม่เติมสูง แต่ถ้าเกิดว่า จับคู่กับตัวที่ไม่เติมสูงฟานไดมันจะเติมสูงนะครับผมนะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งในโหมด Manager มากๆ แล้วก็บล็อกบอลโคตรดีนะครับผมมีสับขาแล้วหลบออกเนาะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลัง ทุกครั้งที่ทีมเราได้รับการเตะมุมนะครับผมนะทางด้านของเวอร์จิลฟานไดก็จะขึ้นไปโหม่งนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะเก่งในโหมด Manager นี่ผมยอมรับเลย AI แม่งฉลาดทุกร่างจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อมาอันดับที่ 4 นะครับผมลูซิโอเนี่ยตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ ทางด้านของลูซิโอกับยับสตัมเนี่ย มันเป็นตัวล็อกทั้งคู่เลย ผมมาจับเซตกับลิโอเฟอร์ดินานด์ใช่ไหมตอนแรกๆอ่ะผมจะใช้เป็นแผงหลังทางด้านของสตัมนะครับผมคู่กับเฟอร์ดินานด์ผมรู้สึกว่าสตัมเนี่ยบางครั้งบางทีการบล็อกบอลนะครับผมนะสู้ลูซิโอไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าลูซิโอเนี่ยบางครั้งบางทีมันก็จะมีเอ๋อนะครับผมแต่ราคาเนี่ยพูดถึงเรื่องราคานะราคาของยับสตัมเนี่ยจะแพงกว่านะครับผมนะแต่อย่างที่บอกไปเนาะบางครั้งบางทีอ่ะตัวละครที่เราใช้งานเองอ่ะมันถนัดไม่เหมือนกันไงของผมมีทั้ง2ตัวก็จริงแต่ผมรู้สึกว่า ลูซิโอเนี่ย AI มันดีกว่านะครับผมแล้วก็เล่นเข้ามือกว่าทางด้านของการวิ่งเข้าปะทะเอยการเข้าแย่งบอลเอยนะครับผมรู้สึกว่าจะแม่นกว่านะครับผม AI ก็รู้สึกว่าจะฉลาดกว่าจะดีกว่าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ลูซิโอไปก่อนนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมพูดถึงฝีเท้าเนี่ยมาที่ 101 เลยเนาะการยิง 77 การส่งบอล 83 เลี้ยงบอล 95 ตั้งรับ 113 นะครับผมแล้วก็สภาพร่างกาย 115 ส่วนสูง 188 นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move ให้มาที่ 3 ดาวเลยนะครับผมเล่นท่าบางท่าได้ด้วยเนาะหลอดพลังงานให้มาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นปานกลางสูงแต่ลูซิโอเติมเกมรุกสูงมากนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สายวิ่งเข้าปะทะนะฮะชื่นชอบมากเลยเวลากองหน้าหลุดเดี่ยวมาแล้วผมลูซิโอแม่งวิ่งชนอย่างเดียวเลยสำหรับตัวนี้แต่ว่าการใช้เท้าแหย่บอลนะครับผมการวิ่งเข้าปะทะเข้า tackle นะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมมีทั้งรูเล็ตเนาะฟรีคิกทรงพลังเนี่ยมี tackle ด้วยแล้วก็มีลูกโหม่งทรงพลังถือว่าครบเครื่องนะฮะที่กองหลังควรจะมีเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่5นะฮะยกให้เป็นทางด้านของโคเลอร์ฮะโคเลอร์เหมือนที่บอกไปปกติร่างเล็กผมไม่เคยใช้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่คิดจะใช้ด้วยเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าไม่เข้ามือแต่พอมาร่างใหญ่ปุ๊บเนี่ยแม่งเก่งนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นแนวรับแบบรับจ๋าๆเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมนะแต่กองหลังเนี่ยบางครั้งบางทีกองหน้าฝั่งตรงข้ามมันหลุดมามันก็ต้องมีเติมสูงบ้างแหละเป็นบางครั้งบางคราวแต่โคเลอร์เนี่ยนะครับผมเป็นกองหลังที่เน้นรับแบบรับจ๋าๆรับเป็นหลักเลยถ้าเอาจับคู่กับลูซิโอเนี่ยลูซิโอจะยืนสูงกว่านะครับผมหรือว่าจับคู่กับยับสตัมเนี่ยยับสตัมจะยืนสูงกว่านะครับผมนะอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับผมตัวนี้ AI ทำมาใหม่ดีมากๆนะครับผม ฝีเท้าให้มาที่96นะครับผมการยิงนะฮะ56เนาะการส่งบอล77การเลี้ยงบอล89นะการตั้งรับเนี่ยดีมากๆเลย120คนดูโคตรเยอะนะครับผมสภาพร่างกาย117ส่วนสูง186นะฮะสูงพอๆกับทางด้านของเนต้าเลยเนต้าเนี่ยสูงประมาณ187เซนติเมตรนะครับผมนะแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็น35เนาะหลอดพลังงานให้มาที่4ดาวครึ่งนะฮะ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับผมมี hard stop เน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะฮะทุกครั้งที่ทีมได้รับการเตะมุมมันก็จะเติมขึ้นไปโหม่งทำประตูเช่นกันและสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่6นะครับผมเนต้าตัวมาใหม่นะครับผมตัวนี้เลยเป็นกิจทันเดอร์นะครับผมนะ ฝีเท้าเนี่ยมาที่98เนาะทางด้านของการยิง45การส่งบอล86การเลี้ยงบอล91ตั้งรับมาที่118เลยนะครับผมสภาพร่างกาย108ส่วนสูง187เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น35นะฮะหลอดพลังงานให้มาที่4ดาวตัวนี้เป็นตัวที่เน้นเกมรับเป็นหลักเช่นกันนะฮะจับเซตจับคู่กับลูซิโอถือว่าตึงมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ลูซิโอร่างทีมชาตินะครับผมกับเนต้าร่างทีมชาติจับคู่กันเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเนต้ากับลูซิโอเวลาจับยืนคู่กันเนี่ยแม่งเข้าขาลงตัวสุดๆนะครับผมลูซิโอเอายืนไว้ฝั่งขวาเนาะเนต้าเอายืนไว้ฝั่งซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะคอยซ้อนกันตลอดแต่2ตัวเนี้ยมันก็จะสลับกัน ขึ้นนะครับผมนะบางครั้งบางทีลูซิโอขึ้นบางครั้งบางทีเนต้าขึ้นมันก็จะผัดๆกันเนาะแต่ส่วนมากก็จะเป็นลูซิโอนะครับผมที่จะเติมเกมรุกสูงกว่านะครับผมเนต้าก็จะคอยซ้อนเพื่อนอีกทีหนึ่งอันนี้เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้แนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเนาะตำนานกองหลังของมิลานนะครับผมถ้าเกิดว่าเปาโลมาดินีอัปเกรดเข้ามาเนี่ยโอ้โหเป็นแบบ2คู่หูคู่โหดเลยแล้วก็ประวัติทางด้านของกองหลังเนาะในแนวรับอะไรเงี้ยทางด้านของเนต้าเนี่ยเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าตัวนี้แม่งเก่งเก่งสัสๆเลยแหละนะครับผมนะตำนานของ AC มิลานนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่7คันนาวาโลคันนาวาโลเนี่ยมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือตัวเตี้ยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเติมสูงสูงแบบสูงมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบนักเตะสไตล์เติมเกมรุกสูงเนาะก็ไม่แนะนำเท่าไหร่แล้วก็ยิ่ง patch ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็น patch ที่ใช้แบบบอลยกข้ามหัวนะครับผมหรือว่าเปิดบอลยาวแล้วก็หม่งนะครับผมนะจังหวะนี้นี่ก็คือรู้สึกว่าคันนาวาโลเนี่ยจะ drop ลงไปนะฮะแต่ทางด้านของลูกเลียดนะครับผมบอกเลยนะ1 ใน 3นะคันนาวาโลต้องติดถ้าพูดถึงว่าลูกเลียดแบบจ่ายบอลต่อบอลเร็วนะเพราะว่าคานาวาโลเนี่ยมันเป็นนักเตะสไตล์แบบตัดบอล พื้นสนามนะครับผมส่วนทางด้านของบอลแบบบอลโยนนะบอลโยนบอลยาวหรือว่าลูกกลางอากาศเนี่ยคานาวาโลเนี่ยจะเสียเปรียบมากนะฮะเวลาผมเจอคานาวาโลในโหมด Manager เนี่ยผมจะใช้แผนเปิดบอลตลอดเลยนะครับผมนะมันจะได้เปรียบกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเจอคานาวาโลแล้วใช้แผนต่อบอลหรือว่าเป็นแผนต่อบอลไวอะไรประมาณนี้มันจะเสียเปรียบนะเพราะว่าคานาวาโลเนี่ย1 ใน 3นะครับผมของกองหลังที่ผมว่าแม่ง AI แม่งแน่นจริงอันนี้ต้องยอมรับนะครับผม ฝีเท้ามาที่104เนาะการยิง48นะครับผมการส่งบอลเนี่ยมาที่74การเลี้ยงบอล94ตั้งรับ116แล้วสภาพร่างกาย117เนาะส่วนสูง176เท้าที่ถนัดเป็น35 skill move มาที่4ดาวนะครับผมทางด้านของ work rate เป็นต่ำสูงแต่ตัวจริงเติมสูงชิบหายเลยสูงพอๆกับแวงซองคอมปานีเลยคอมปานีสูงยังไงคานาวาโลสูงอย่างนั้นนะฮะ ริโอเฟอร์ดินานด์เหมือนกันนะครับผมสไตล์คล้ายๆกันเลยริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยตอนแรกๆผมก็นึกว่าเติมไม่สูงนะพอผมแลกมาใช้งานปุ๊บโอ้โหสูงเหมือนเดิมนะครับผมเฟอร์ดินานด์มีทั้งคลึงบอลแล้วก็เน้น tackle คานาวาโลเนี่ยคือตัวจริงกระโดดสูงมากนะคนดูนะตัวจริงนี่คือแบบเป็นกองหลังที่ตัวเล็กนะครับผมแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับกองหลังตัวแบบตัวเตี้ยๆหลายๆคนนะครับผมนะก็นั่นแหละนะระดับตำนานเนาะมันก็ต้องเก่งอยู่แล้วแต่ว่าในเกมฮะเกมก็คือเกมนะครับผมมันไม่ได้กระโดดสูงขนาดนั้นนะฮะมันไม่ได้เหมือนตัวจริงอะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมนะยิ่งเกมนี้โอ้โหบางครั้งบางทียิงอะไรก็ไม่รู้นะฮะกองหน้าเราแต่ละตัวบางครั้งบางทีแบบยิงยังไงก็เข้านะครับผมนะแต่พอมาอยู่ในเกมปุ๊บกลายเป็นกากเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะฮะก็ตามนั้นนะครับอ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมอันดับที่8ยาฟสตัมนะครับผมนะอย่างที่บอกไปตัวนี้เลยตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยุคหนึ่งเลยแล้วก็อยู่ทางด้านของมิลานด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ฝีเท้ามาที่99เนาะการยิง58การส่งบอล74นะครับผมการเลี้ยงบอลมาที่89ตั้งรับ117แล้วก็สภาพร่างกาย114ส่วนสูง191เท้าที่ถนัดเป็น35นะครับผมทางด้านของหลอดพลังงานให้มาที่4ดาวนะครับผม มีทางด้านของ work rate เนาะเป็นปานกลางสูงที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลย แต่ยับสตัมกับทางด้านของลูซิโอเนี่ยสไตล์จะคล้ายๆกัน เป็นตัวที่เติมสูงทั้งคู่ แต่ทางด้านของ AI อย่างที่ผมบอกไปเนาะผมใช้มาแล้วทั้งคู่แล้วก็จับมายืนคู่กันด้วย เป็นตัวที่ AI ดีทั้งคู่นะ แต่ว่า AI ของลูซิโออ่ะมันจะดีกว่านะครับผม จังหวะการเข้าบอลจังหวะการบล็อกบอลอะไรต่างๆนานามันรู้สึกว่าจะโอเคกว่านะจากที่ลองใช้งานมาเนาะเพราะฉะนั้นขนาดผมเป็นแฟนผีนะคนดูนะ ยับสตัมเนี่ยมัน บางรอบมันเล่นดีมันก็ดีอ่ะบางรอบมันเอ๋อมันก็เอ๋อเลยนะครับผมนะเนี่ยอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันต้องไปลองซื้อใช้งานเองเนาะไม่งั้นก็ลองไปดูรีวิวของผมก่อนก็ได้นะครับผม2ตัวเนี้ยนะครับอ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมยับสตัมอย่างที่บอกไปเนาะเป็นตัวที่เติมเกมสูงนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะสไตล์วิ่งชนวิ่งเข้าปะทะจัดได้เลยนะครับอ่ะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่9นะฮะมิลิเตานี่เลย มิลิเตาเป็นตัวเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของการเติมเกมสูงเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่แล้วนะครับผมนะกองหลังแต่มันไม่ได้แบบเติมสูงทะเลอะทะล่าเป็นตัวที่บล็อกบอลดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของในโหมด Manager เนี่ย patch ปัจจุบันเห็นคนใช้เยอะมากนะครับผมทางด้านของเกมรับถือว่าแน่นมากสำหรับมิลิเตาตัวนี้นะครับผมนะ ฝีเท้ามาที่100การยิง57การส่งบอล83เนาะเลี้ยงบอล91ตั้งรับมาที่116สภาพร่างกาย110นะครับผมส่วนสูง186เซนติเมตรนะฮะสูงพอๆกับทางด้านของเนต้าอะไรพวกนั้นเลยนะครับผมแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็น35 skill move มาที่2ดาวนะหลอดพลังงาน4ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นปานกลางสูงเนาะมีคลึงบอลส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ลูกโหม่งส่งพลังนะฮะตัวนี้ก็ใช้แต้มแรกถูกมากๆเลยนะฮะ patch ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็น่าจะใช้ได้อีกเป็นเดือนอยู่นะครับผมถึงแม้ว่า over 107 อัปเดตเข้ามามิลิเตาก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะเพราะว่า speed ให้มาที่100เลยนะครับ ตัวต่อมาอันดับสุดท้ายนะครับผมเดซายี่จริงๆแคมเบลก็เก่งนะแคมเบลมันเป็นตัวแบบสายเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมนะจริงๆมันก็เก่งอยู่แต่ว่า ทางด้านของโซแคมเบลเนี่ยผมรู้สึกว่ามันพลิกตัวช้าแล้วมันวิ่งช้าไปนิดนึงส่วนแวงซองคัมปานีเนี่ยถามว่าทำไมถึงยังไม่ได้ให้ติดอันดับใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งแลกมานะครับผมลงไว้ในชุมชนแล้วแหละผมยังไม่เคยใช้ตัวไหนที่ผมไม่เคยใช้เนี่ยผมจะยังไม่เอามาจัดอันดับนะยังไม่ได้เอามาจัดอันดับนะครับผมอย่างเช่นลูน่าโคมันเนี่ยเป็นตัวที่นะครับผมนะ work rate เป็นสูงสูงก็จริงนะแต่ผมรีวิวไปแล้วนะเป็นตัวที่ AI ฉลาดนะครับผมไม่ได้เติมเกมสูงทะเลอร์ทาร่าส่วนใหญ่จะเน้นเกมรับเป็นหลักซะด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับโรนัลโคมันนะฮะกองหลังที่ยิงประตูเยอะที่สุด ในโลกนะครับผมในโลกเลยเป็นกองหลังที่ยิงประตูเยอะที่สุดในโลกในประวัติศาสตร์โลกณปัจจุบันนะครับตัวนี้เน้นเกมรับใครที่ชอบเกมรับเป็นหลักไม่เติมเกมสูงอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากนะฮะอย่างที่บอกไปเนาะโซแคมเบลนะครับผมมันเป็นตัวที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ค่อยนิยมอ่ะแต่ตัวใหม่มันเก่งนะ AI ตัวใหม่มันเก่ง AI ตัวใหม่มันดีเลยแหละแต่ว่ามันพลิกตัวช้าในโหมด Head to Head อะไรต่างๆนานามันช้าไปนิดนึงคอมพานีเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวที่เติมเกมสูงนะจากที่ลองมานะแต่เดี๋ยวผมต้องไป test แบบให้มัน ให้มันบ่อยกว่านี้ก่อนอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยทีม ID สำรองผมเนาะผม train แค่เลเวล12 อยู่ เพราะฉะนั้นมันยังแบบ ยังบอกไม่ได้อะว่าเก่งไม่เก่งอ่ะเพื่อนๆลองไปดูชุมชนก็แล้วกันเนาะผมลงไว้อยู่จับเซตคู่กับ ตัวที่ผมแลกเปลี่ยนมานะครับผมอีเนโก้อะไรสักอย่างอ่ะกองหลังของบาร์เซโลนานะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมรอรีวิวนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะพูดถึงเดซายี่ก่อนละกันอันดับที่ 10 อันดับสุดท้ายเนี่ยที่ผมยกให้เดซายี่เนี่ยเพราะว่าเดซายี่สไตล์มันจะคล้ายๆกับลูซิโอนะครับผมนะอันดับที่ 10 เนาะลูซิโอเป็นยังไงเดซายี่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมเน้นแบบวิ่งชนวิ่ง tackle วิ่งปะทะนะครับผมแต่ทางด้านของฝีเท้าเนี่ยจะเป็นรองทางด้านของลูซิโอแล้วก็ทางด้านของการพลิกตัวนะการม้วนตัวอะไรต่างๆนานานี่ถือว่าทำได้ดีมีความคล่องตัวสูงว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้ก็จัดไปได้เลยนะตำนานนะครับผมของเชลซีนะสำหรับตัวนี้นะครับฝีเท้า 96 การยิง 57 การส่งบอล 79 เลี้ยงบอล 88 ตั้งรับ 115 แล้วก็สภาพร่างกาย 112 เนาะส่วนสูง 185 เซนติเมตรสูงพอๆกับมิลิเตาเลยเตี้ยกว่าไปแค่เซนเดียวเนาะเท้าที่ถนัดเป็น 35 ทางด้านของหลอดพลังงานให้มาที่ 4 ดาวครึ่งนะฮะ work rate เป็นปานกลางสูง แต่ตัวนี้เติมเกมรุกสูงมากนะฮะสำหรับเดซายี่ผมรีวิวไว้แล้วเช่นกัน ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะครับผมย้อนกลับไปดูได้ มีสับขาแล้วหลบออกเนาะเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับนี่ถือว่าครบเครื่องเลย ส่วนใหญ่ทุกตัวเนี่ยนะครับผมทุกตัวในเนี้ยผมรีวิวเกือบหมดแล้วนะ ที่ยังไม่ได้รีวิวเนี่ยน่าจะมีแค่ โลลองบองนะครับผมกับโคเลอร์แต่ว่าเจอในเกมบ่อย 2 ตัวนี้เจอกันอยู่แล้วนะครับผมนะตัวอื่นๆเนี่ยรีวิวเกือบหมดแล้วนะเพื่อนๆลองย้อนไปดูนะเนี่ยพวกเดซายี่โคมันยับสตัมลูซิโอฟานไดพวกเนี้ยเฟอร์ดินานด์นี่ทำคลิปไว้แล้วยังไม่ได้ลงนะคอมพานีนี่ก็แลกมาแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือรีวิวหมดแล้วอ่ะคนดูนะครับผมนะเนี่ยลูดิเกอร์อะไรเงี้ยลูดิเกอร์นี่แม่งไม่ได้เลย คือผมแลกมาปุ๊บก็คือ <laughs> แลกทิ้งเลยแลกเปลี่ยนทิ้งเลยเพราะมันเติมเกมสูงทาเลอร์ทาร่าเกินไปนะครับผมนะแล้วก็มากินยอสเนี่ยก็รีวิวแล้วนะซาลีบาเอยนะครับผมทางด้านของยับสตัมร่างเก่าอะไรพวกเนี้ยรีวิวหมดแล้วนะครับผมนะส่วนใหญ่ในช่องของผมเนี่ยฟานดงฟานไดอย่างเงี้ยลองย้อนไปดูนะตัวไหนที่เพื่อนๆอยากจะดูนะครับผมนะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะรีบทำอย่างแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยว Team of the Year ปี 2025 เข้ามาเดี๋ยวทำไม่ทันนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะผิดพลาดประการใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปโลหน้าสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม